สวัสดี
ตอนนี้อยู่พระราชวังบางปะอิน
เย้
<laughs> ไม่เห็นมันจะให้ดู
ส่องมาส่องมา
อันนี้เป็นพระราชวังที่ต้องผู้หญิงผู้หญิงต้องใส่กระโปรงเข้า
พระถงพระถง
ผ้าถุงเพราะว่าเป็น
เขตพระราชฐาน
อ่าเขตพระราชฐาน ให้ดูความสวยงาม
นี้พระที่นั่ง
ตรงไปเดี๋ยวเลี้ยวไป
ไอสวรรค์เลี้ยวซ้ายค่ะ พระที่นั่งไอสวรรค์
อันนี้เรามาถ่ายกันตอนจะปิดแล้ว ก็ถ่ายไม่ได้มาก
มีเวลาอีก สามนาทีเท่านั้น
เออ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องปรับ
<laughs> ต้อง ร้อนมากเลยนะวันนี้
ร้อนไหม เออ
ร้อนมากๆเลย
สงกรานต์แต่เราก็ เอาละโซ่โซ่
วันนี้วันครอบครัว
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคน
เย้ ร้อนมากๆเลยแต่ว่าสวย
<laughs> อ่า
โอเควันหลังจะมีโอกาสมาถ่ายรูปกันอีก
โอเค
เยอะๆบ๊ายบายสุขสันต์วันปีใหม่นะจ๊ะ
เอาเยอะๆเออ กลับแล้ว ดูดูอยากให้ดูว่ามันร่มรื่นขนาดไหน ต้นไม้เต็มเลย
มีมะม่วงด้วยอ่ะ
เขาไม่ให้เก็บ เขาไม่ให้เก็บ
ถ้ามันหล่นลงมาก็เก็บได้ใช่ไหม
ลูกดกซาลี่ถ่ายให้ลูกเนี่ยซาลี่เห็นไหม
ใช่ นี่พระราชวัง
เห็นไหม
วังอะไรก็อันนี้เราไม่ได้มาเที่ยว
อันนี้เป็นเป็นวังเหมือนกัน แต่ว่าเราเรา มันเป็นเหมือนศาลา เหมือนที่ทำราชการอ่ะ
เออมะม่วงเห็นไหมลูกข้างข้างหลัง
อ่า อันนี้ศาลพระเจ้าปราสาททอง
มะม่วงมะม่วงเยอะเห็นไหมซาลี่โอ้
โอ้
ดู
มะม่วงดกมาก ทูลเกล้าทูลเกล้าถวายห้ามเก็บ
ใช่
เรากินได้
<laughs> รอล่วงอย่างเดียว
ใช่
วันนี้คนยังไม่เยอะเนาะ
เขากลับกันหมดแล้วไหม
<laughs>
เฮ้ยวังนั้นเราไปหรือยังอ่ะ
ยังยังตอนไปข้างนอกไม่ใช่เขตพระราชฐาน
อ๋อโอเค
อืม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่
เอ๊ะถึงแล้วเหรอ